จังหวัดตราด ชาวด่านชุมพล 50 คน บุกชลประทานทวงค่าทดแทนอ่างห้วยแร้ง แฉซุกหลักฐานการจ่ายไม่ยุติธรรม นายประเสริฐ อินทร์ทองคำ นายสมบัติ รานรอน แกนนำชาวบ้านตำบลด่านชุมพลพร้อม นายประวิง เสาหงส์ ผู้เดือดร้อนและชาวบ้านกว่า 50 คน พากันเดินทางมาขอพบผอ.โครงการชลประทานตราด เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม และยื่นหนังสือให้เร่งตรวจสอบพิจารณาการจ่ายค่าทดแทนที่ดินของชาวบ้าน ในการนำไปสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งเมื่อกว่า 20 ปีที่ผ่านมา หลังโครงการชลประทานตราด นำที่ดินดังกล่าวไปทำการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแร้ง แต่ชาวบ้านกลุ่มนี้จำนวนทั้งสิ้น 19 ครอบครัว กลับไม่ได้รับค่าทดแทนที่ดินดังกล่าว ซึ่งชาวบ้านได้ยื่นฟ้องศาลไปแล้ว แต่ศาลยกฟ้อง แต่ชาวบ้านก็ไม่ละความพยายาม เพราะได้รับความเดือดร้อนจากการไม่มีที่ดินทำกิน และไม่ได้รับเงินค่าทดแทนดังกล่าว ต่อมาเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการการเกษตรและกรมชลประทาน โดยนายศักดินัย นุ่มหนูสสตราด ร่วมกับจังหวัดตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมร่วมกันและมีมติให้ตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ใหม่ โดยนัดชาวบ้านลงพื้นที่ตราด ตรวจสอบข้อเท็จจริง และดูหลักฐานใหม่เพิ่มเติมแต่หลังจากประชุมแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวและปฏิบัติตามมติที่ประชุมดังกล่าวคงปล่อยให้เรื่องเงียบหายไป ซึ่งชาวบ้านก็ไม่ละความพยายามได้ทำเรื่องถวายฎีกาถึงเรื่องราวดังกล่าว พร้อมทั้งเดินทางไปบอกกล่าวความเดือดร้อนดังกล่าวสู่สังคมทางช่องโทรทัศน์แห่งหนึ่ง พร้อมกับทำหนังสือมาถึงผอ.โครงการชลประทานจังหวัดตราดให้ทบทวนติดตามและตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่นำมาส่งมอบให้ใหม่ โดยมีเอกสารพยานเกี่ยวกับการจ่ายค่าทดแทนแก่เจ้าของที่ดินใช้ในการสร้างอ่างเก็บน้ำที่พบว่าผู้ได้รับเงินค่าทดแทนบางรายเป็นนายทุนที่มากว้านซื้อที่ดินก่อนการก่อสร้างอ่างห้วยแร้งแต่นายทุนกลับได้รับค่าทดแทนไปส่วนชาวบ้านคณะกรรมการพิจารณาว่าหลักฐานไม่ถูกต้องบ้างครอบครองที่ดินทำกินไม่ต่อเนื่องบ้างแม้ชาวบ้านจะยืนยันอย่างไรก็ไม่เป็นผลกรมชลประทานจะอ้างศาลยกฟ้องไปแล้วและให้ไปหาหลักฐานใหม่มาเพิ่มเติมจนชาวบ้านไปหาหลักฐานใหม่มาเพิ่มเติม แต่เรื่องก็ยังกลับเงียบหายไป วันนี้จึงพากันเดินทางมาพบผอ.โครงการชลประทานตราดอีกครั้ง เพื่อยืนยันหนังสือดังกล่าว แต่ผอ.ไม่อยู่มีเพียงนายอธิพัฒน์ ลาภอุดม หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงชลประทาน สำนักงานโครงการชลประทานตราด มาพบกับชาวบ้านรับฟังปัญหาและข้อเท็จจริงต่างๆ จากชาวบ้านและรับหนังสือจากชาวบ้านเพื่อเสนอผอ.โครงการชลประทานตราดในการพิจารณาดำเนินการต่อไป ในเรื่องดังกล่าวชาวบ้านยื่นข้อเสนอให้โครงการชลประทานตราดพิจารณาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเวลา 15 วัน หลังจากนั้นจะเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมส่งเรื่องไปสำนักงานปปช.และหน่วยงานที่รับผิดชอบในการตรวจสอบโครงการชลประทานตราด กับการปฏิบัติหน้าที่ส่อไปในทางทุจริต เลือกปฏิบัติทำให้เกิดความเสียหายเดือดร้อนกับชาวบ้านทั้ง 19 ครัวเรือน ต่อไปชาวบ้านบอกว่าโครงการนี้ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรม ทั้งๆที่เป็นผู้อาศัยทำกินในที่ดินที่ชลประทานตราดนำไปสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแร้ง แม้จะเป็นเพียงที่ดินเสียภาษีไม่ใช่โฉนด แต่ก็อยู่กินทำกินจริง มีเอกสารหลักฐานและพยานยืนยันได้ คืออดีตกำนันตำบลด่านชุมพลที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งกรมชลประทานควรจะต้องนำเอกสารหลักฐานและพยานบุคคลไปพิจารณาดำเนินการใหม่ให้ถูกต้อง เพื่อจ่ายค่าทดแทนคืนชาวบ้านทั้ง 19 ครัวเรือนต่อไป ศิวพงษ์บุญลอยข่าวภาพจังหวัดตราด PP NEWS THAILAND รายงาน